สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เข้าใกล้สิ้นปีเข้าไปทุกปีแล้วอ่ะทุกวันแล้วนะครับ แต่ว่าราคาก็ยังคงวิ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปภาพรวมอ่าสภาวะตลาดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยอ่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารกลางใหญ่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Fed บี โอ อี นะครับ หรือว่า อี ซี บี เนี่ยก็ต่างตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยกันหมดเลยนะครับ โดยที่เฟดเองเนี่ยค่อนข้างที่จะแสดงท่าทีที่ชัดเจนนะครับว่ามีโอกาสที่จะคงอัตราดอกเบี้ยรวมถึงอาจจะลดอัตราดอกเบี้ยนะครับในช่วงปีหน้าเพื่อที่จะทำให้ความเสี่ยงทางเศรษฐกิจเนี่ยมันลดน้อยถอยลงไปนะครับเพราะว่าการที่แต่ละประเทศเนี่ยต้องใช้อัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับสูงนะครับมันก็อาจจะทำให้ความเสี่ยงทางเศรษฐกิจเนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจนั้นสามารถเติบโตได้ช้านั่นเองทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเฟดก็เป็นประเทศสหรัฐและเป็นประเทศที่แสดงออกชัดเจนที่สุดนะครับเพราะว่า บี โอ อี กับ อี ซี บี เองเนี่ยถึงแม้จะตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยเหมือนกันนะครับแต่ในเรื่องของท่าทีในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงปีหน้าเนี่ยยังไม่ออกมาอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องเอาตัวเลขเงินเฟ้อนะครับมาเทียบกันระหว่างตัวสหรัฐอังกฤษและสหภาพยุโรปนะครับเราจะเห็นว่าตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยปรับตัวเข้าใกล้เป้าหมายขึ้นไปทุกทีแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ซี พี ไอ นะครับแต่ว่าตัวอังกฤษรวมถึงสหภาพยุโรปเองเนี่ยยังอยู่ในระดับที่มากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับอันนี้ก็เลยเป็นตัวเลขที่บ่งชี้ให้เห็นว่าความแตกต่างนะครับถึงแม้ว่าธนาคารกลางจะใช้นโยบายการเงินที่เริ่มผ่อนคลายเหมือนกันแต่แนวโน้มในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะยังคงต่างกันอยู่นะครับตรงนี้ก็เลยส่งผลให้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยสามารถปรับตัวอ่อนค่าลงได้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับรวมถึงราคาทองคำเองก็ตัวสูงขึ้นแต่ว่าจะมีการเทขายทำกำไรตามเทคนิคนะครับในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะซึ่งเดี๋ยวช่วงท้ายเราจะไปดูกราฟทางเทคนิคกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ขออนุญาตยก Top ไฟว์ Things to Watch ของ Investing มานะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับข้อแรกเลยเนี่ยนะครับก็จะมีการประกาศข้อมูลต่างๆของสหรัฐนะจะเริ่มตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันศุกร์นะครับก็หลักๆที่ให้ทุกคนติดตามก็จะเป็นในเรื่องของตัว พี ซี อี นะครับแล้วก็จะเป็นตัวความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก ซี บี ตัวเลข จำนวนคนขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะครับรวมถึงตัวพวกตัวเลขภาคที่อยู่อาศัยด้วยนะครับก็ให้ติดตามกันนะซึ่งเดี๋ยวในแต่ละวันเนี่ยผมจะมาวิเคราะห์เจาะลึกอีกทีหนึ่งนะครับส่วนข้อที่สองนะฮะตลาดหุ้นนะครับต้องบอกว่า ตลาดหุ้นของสหรัฐเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ยู เอส สามสิบ นะครับ NASDAQ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยปรับตัวพุ่งสูงขึ้นเนี่ยสามสัปดาห์ติดต่อกันนะครับทำ นิวไฮตลอดเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่า ตลาดหุ้นเองเริ่มที่จะผ่อนคลายความกังวลนะครับแล้วก็มองว่ามีแนวโน้มที่เศรษฐกิจจะเติบโตนะครับหลังจากที่ตัวเฟดเองเนี่ยชะลอในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็มีแนวโน้มที่จะลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับก็เลยทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยสดใสในอย่างไรก็ตามก็ให้นักลงทุนระมัดระวังการโดนเทขายเช่นกันนะครับเพราะว่าเก็บตัวขึ้นไปอยู่ในโซน overbought แล้วนะครับตอนนี้ส่วนไฮไลท์ของตลาดสัปดาห์นี้นะครับก็ น่าจะเป็นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยของ บี โอ เจ นะครับซึ่งต้องบอกว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยไม่เคยปรับอัตราดอกเบี้ยมาในรอบหลายปีมากๆแล้วนะครับแล้วก็ยังคงเป็นประเทศเดียวที่ใช้นโยบายการเงินที่ดอกเบี้ยติดลบอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งครั้งนี้นะครับครั้งนี้ผมใช้คำว่ามีโอกาสแล้วกันเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเจ้าที่ของ บี โอ เจ เองก็ได้ออกมาบอกว่ามีแนวโน้มที่ บี โอ เจ อาจจะใช้อัตราดอกเบี้ยที่มันเพิ่มสูงขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันลดลงนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับยังเอาแน่นอนกับ บี โอ เจ ไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องรอให้เขาประกาศก่อนแต่ถ้าเกิดว่าในรอบนี้เนี่ยมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับไม่จำเป็นต้องบวกหรอกอาจจะเป็นแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับให้มันมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเชื่อว่าอาจจะทำให้สกุลเงิน เจ พี วาย หรือ Japan Yen เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้ก็ให้นักลงทุนติดตามด้วยนะครับในช่วงวันอังคารนะแล้วก็ข้อที่สี่นะครับทองคำนะครับก็ยังคงวิ่งผันผวนอยู่หลังจากที่ช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับขึ้นไปทำนิวไฮนะครับแล้วก็ปรับตัวลงลงมาค่อนข้างรุนแรงเลยตอนนี้ก็ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบอยู่นะครับส่วนสุดท้ายนะก็จะเป็นการประกาศข้อมูล จี ดี พี ของทาง สหราชอาณาจักรนะครับตรงนี้เทรดง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่า จี ดี พี ดีขึ้นสกุลเงินปอนด์ก็จะปรับตัวแข็งค่าขึ้นในระยะสั้นๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นข่าวหลักๆนะที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้นะครับส่วนในทางเทคนิคนะครับเริ่มต้นที่สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ก่อนนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับวันศุกร์ก็ได้มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยปรับตัวเทลงมานะครับลงลงมานะเพราะฉะนั้นนะครับแนวต้านยังคงให้เป็น แนวต้านเดิมตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับอยู่ในโซนระหว่างประมาณหนึ่งร้อยสามถึงหนึ่ง หนึ่งร้อยสามจุดสามนะครับถึง หนึ่งร้อยสี่จุดสาม โดยประมาณนะครับส่วนแนวรับเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขจิตวิทยาด้วยนะสำหรับดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์นะครับแล้วก็ดูเหมือนว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงได้อีกถ้าเกิดว่าสัปดาห์นี้ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐออกมาในทิศทางเชิงลบรวมถึงการที่ บี โอ เจ เกิดว่าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจริงๆนะครับ ยู เอส ดี เจ พี วาย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ฉุดเอาไว้นะครับให้ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยไม่สามารถปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้นะส่วนราคาทองคำเช้านี้ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบนะครับหลังจากที่ปรับตัวเทลงมาประมาณยี่สิบเหรียญนะครับในช่วงค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับตรงนี้ผมขออนุญาตให้แนวต้านไว้อยู่ที่ สองพันยี่สิบเก้า สองพันสี่สิบ นะครับสำหรับแนวต้านของราคาทองคำนะส่วนแนวรับนะครับจะอยู่ที่ สองพันเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ถ้าเกิดว่าไม่เกิน อ่า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ที่เป็นโลเดิมเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเทียบกันแล้วจริงๆเนี่ยทิศทางในเรื่องของการปรับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสอดคล้องแล้วก็ส่งผลผลักดันให้ราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับแต่ว่าผมแนะนำว่าให้รอดูตลาดในช่วงเช้ากับบ่ายวันจันทร์ก่อนนะครับว่าจะวิ่งออกมาในทิศทางรูปแบบใดนะครับอย่าเพิ่งเข้าใจร้อนบายได้เพราะว่าอาจจะเป็นไปได้ว่ากระแสในการเทขายเนี่ยยังไม่จบนะครับยังไงก็ระมัดระวังกันไว้ด้วยนะส่วนราคาน้ำมันนะครับยังคงปรับตัว ร่วงลงนะครับถึงแม้ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาจะปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยก็ตามนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยยังคงมีโอกาสโดนเทขายจากความต้องการในอนาคตที่ มันอาจจะลดน้อยถอยลงไปอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจมันดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจของประเทศต่างๆ มันออกมาในทิศทางเชิงบวกเนี่ย มันถึงจะสามารถผลักดันให้ราคาน้ำมันเนี่ยสามารถสูงขึ้นไปได้นะครับ แนวต้านตรงนี้ค่อนข้างแข็งนะครับ เจ็ดสิบสองจุดสองเก้าสอง สำหรับ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับ ส่วนแนวรับอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดสองหนึ่งเจ็ด นะครับ ก็ยังไงให้ทุกคนระมัดระวังความเสี่ยงในช่วงของวันจันทร์ด้วยนะครับ อย่าประมาทว่ากราฟจะไม่วิ่งนะครับ ยังไงก็ให้ทุกคน Money Management กันดีๆ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไร ขอบคุณครับ